การกำหนดสเปคว่าอยากได้คนแบบนั้นแบบนี้มาเป็นคู่ครองแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วความรู้สึกเราอาจจะเกิดกับคนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นพระเอกกับคุณเพื่อนกำลังจะเดินกลับบ้านแต่ว่าระหว่างนั้นทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกกับคุณเพื่อนว่ามันเองเนี่ยไม่กล้ากลับบ้านเพราะว่าสภาพแบบเนี้ยโดนคุณพ่อคุณแม่ดุแน่ๆนั่นเลยครับทั้งสองคนเพิ่งจะมีเรื่องชกต่อยกันทางด้านคุณเพื่อนก็เลยได้บอกกับพระเอกของเรานี่ครับว่านายไปนอนบ้านฉันก็ได้พระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบตอบตกลงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านนะครับแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ได้มาถึงบ้านเรียบร้อยเปิดประตูเข้ามาจ้าเอกกับนางเอกของเราก็คือคุณแม่เพื่อนพระเอกนั่นเองทางด้านคุณแม่พอเห็นสภาพหน้าลูกชายก็เลยเดินเข้ามาดุนิดนึงนะครับว่ามีเรื่องอีกแล้วหรอทางด้านคุณลูกชายก็พยักหน้าแบบสำนึกผิดจากนั้นก็เลยได้บอกกับคุณแม่ว่าให้ช่วยทำแผลให้พระเอกของเราหน่อยทางด้านคุณแม่พอเห็นแบบนั้นยิ่งบ่นให้คุณลูกชายหนักขึ้นนะครับเพราะว่าพระเอกของเราค่อนข้างจะเป็นเด็กเรียนไม่ชอบมีเรื่องต่อยตีเหมือนลูกชายตัวเองหลังจากที่บ่นเสร็จทางด้านคุณแม่ของเราก็เลยรีบไปหยิบชุดทำแผลมาทำแผลให้พระเอกของเราซึ่งระหว่างที่ทำแผลอยู่ทางด้านคุณแม่ก็ไม่ค่อยจะระวังตัวพระเอกของเราก็เลยมีแอบมองอยู่นิดนึงด้วยนะครับแล้วสักพักหนึ่งทางด้านพระเอกของเราก็ทำแผลเรียบร้อยทางด้านคุณเพื่อนก็เลยได้ชวนพระเอกของเราไปอาบน้ำพระเอกของเราก็เลยได้ตามคุณเพื่อนไปแต่ว่าทางคุณเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้พาไปเปลี่ยนชุดข้างนอกนี่ครับพาเปลี่ยนชุดตรงนั้นเลยส่วนทางด้านนางเอกของเราก็มีแอบบ่นนิดนึงนะครับว่าแม่เป็นผู้หญิงระวังหน่อยสิแต่ว่าทางด้านคุณลูกชายก็เหมือนจะไม่ได้สนใจนี่ครับมีหนำซ้ำยังมีแอบแกล้งพระเอกของเราจนทางด้านนางเอกของเราก็มีแอบเขินอายอยู่นิดนึงนะครับก็คือนางเอกของเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับเพราะว่าทางด้านคุณสามีก็ได้เสียชีวิตไปประมาณสักหกปีได้แล้วแล้วเธอเองก็ยังไม่มองชายคนไหนเลยนี่ครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนดึกทั้งสามคนก็กินข้าวเรียบร้อยนางเอกของเราก็เลยมาเก็บถ้วยเก็บจานแล้วก็เตรียมตัวไปอาบน้ำเข้านอนส่วนทางด้านพระเอกกับคุณเพื่อนก็นั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกันสองคนนะครับซึ่งระหว่างนั้นทางด้านพระเอกของเราก็ได้ถามคุณเพื่อนว่านายจะไม่เรียนต่อมหาลัยจริงๆหรอทางด้านคุณเพื่อนก็ได้บอกไปนี่ครับว่ามันเองเนี่ยจะไม่เรียนต่อเพราะว่าสงสารคุณแม่ที่ต้องทำงานเลี้ยงมันอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้เงินประกันคุณพ่อเขาใกล้จะหมดแล้วด้วยแล้วช่วงปิดเทอมฉันเองก็จะไปทำงานพาร์ทไทม์เพิ่มอีกเพราะว่าทางรุ่นพี่ที่รู้จักเขาบอกว่าได้สตังค์ตั้งเยอะเลยนะทางด้านพระเอกของเราก็เอออไปด้วยนะครับเพราะว่ามันเองเนี่ยความคิดไม่ได้เหมือนกับคุณเพื่อนเพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูแล้วเวลาจะเรียนหรือตัดสินใจอะไรพระเอกของเรามักจะรอคุณพ่อคุณแม่นั่นเองหลังจากเล่นเกมแล้วก็พูดคุยกันได้สักพักใหญ่พระเอกของเราก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าก็ยังเดินไม่ถึงพระเอกของเราก็ได้จ้าเอนางเอกของเราที่กำลังเตรียมตัวอาบน้ำอยู่ซึ่งพระเอกของเราก็มียืนแอบมองอยู่นิดนึงนะครับวันต่อมาพระเอกของเราก็เลิกเรียนเรียบร้อยมันเองก็เอาแผ่นเกมมาคืนคุณเพื่อนแต่ว่าก็มายืนกดออดอยู่ได้สักพักใหญ่ก็ไม่มีคนมาเปิดประตูให้นี่ครับพระเอกของเราก็เลยเดินมาส่องตรงหน้าต่างก็ได้จ้าเอกกับนางเอกของเราที่กำลังนั่งดูรูปคุณสามีแล้วก็บ่นพึมพำอยู่นิดนึงจากนั้นเธอเองก็ได้หาปูหาปลาไปด้วย ทางด้านพระเอกของเราก็ตกใจอยู่นิดหนึ่งนี่ครับจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินกลับมาแล้วก็ลองเปิดประตูหน้าบ้านซึ่งประตูหน้าบ้านก็ไม่ได้ล็อกนะครับพระเอกของเราก็เลยรีบเดินตรงเข้ามาข้างในแล้วก็ยืนแอบมองนางเอกของเราจนเธอเองเนี่ยก็ได้หาปูหาปลาจนเสร็จแล้วหันมาจ้าเอกพระเอกของเราทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้ถามนะครับว่าเข้ามาตอนไหนพระเอกของเราก็รีบขอโทษไปนี่ครับแล้วก็ได้บอกว่าผมเอาแผ่นเกมมาส่งครับแล้วก็พุ่งตรงเข้ามาเปิดอันติใส่แต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้พากินเวลาแต่ว่าก็มีกระชับมิตรกันอยู่นิดนึงนะครับสองเดือนต่อมาทางด้านคุณเพื่อนก็ชวนพระเอกของเรามาเล่นเกมเหมือนเดิมนะครับพอเดินเข้ามานางเอกของเราก็มีแอบเขินอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเธอเองก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงส่วนทางด้านพระเอกของเราก็รู้สึกผิดนะครับมันเองก็ไม่กล้าทักจากนั้นทางด้านคุณเพื่อนก็เลยตะโกนเรียกว่าเข้ามาเล่นเกมได้แล้วพระเอกของเราก็เลยรีบเดินตามเข้าไปตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกพระเอกกับคุณเพื่อนก็นั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้ทางคุณเพื่อนเนี่ยรู้สึกง่วงมากเพราะว่ามันเองเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ก็เลยได้บอกกับพระเอกของเราว่าฉันขอตัวนอนก่อนละกันนะทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นทางด้านคุณเพื่อนก็เลยได้นอนหลับฝันดีส่วนพระเอกของเราก็เดินออกมาข้างนอกแล้วก็ได้จ้าเอกกับนางเอกของเราทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้กล่าวทักทายแล้วก็พูดคุยตามปกติแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้ตอบอะไรนี่ครับเดินตรงเข้ามาแล้วก็ได้บอกนางเอกของเราว่ามันเองเนี่ยแอบชอบนางเอกของเรามาตั้งนานแล้วนางเอกของเราก็ได้บอกนี่ครับว่าเธอจะชอบฉันได้ยังไงฉันเนี่ยรุ่นแม่เธอแล้วนะแต่พระเอกของเราก็เหมือนจะไม่ได้สนใจเดินตรงเข้ามาเปิดอันติใส่นานเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านพระเอกของเราก็รีบวิ่งกลับบ้านแล้วมันเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกดีมากๆด้วยนะครับส่วนทางด้านนางเอกของเราพอพระเอกเดินกลับไปเธอเองก็เดินเข้ามาที่ห้องคุณลูกชายแล้วก็ยืนคิดในใจว่าโชคดีจังที่เขายังไม่ตื่นจากนั้นนางเอกของเราก็เลยเดินกลับไปนอนหลับฝันดีนะครับวันต่อมาพระเอกของเราก็เข้ามาที่บ้านคุณเพื่อนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้อยากมาหาคุณเพื่อนนั่นเลยครับพระเอกของเราอยากจะมาหานางเอกของเรานั่นเองแต่ว่าพอมาถึงก็ได้ยินเสียงคุณเพื่อนทะเลาะกับคุณแม่อยู่พระเอกของเราก็เลยรีบเปิดประตูเข้ามาแล้วก็พยายามห้ามคุณเพื่อนไว้แต่ว่าทางด้านคุณเพื่อนก็ได้สวนกลับมาจนพระเอกของเราก็ต้องเจ็บตัวนางเอกของเราก็เลยเดินมาฟาดหน้าคุณลูกชายไปทีนึงแล้วก็ได้บอกว่านายหัดใช้สมองหน่อยสิจะใช้แต่กำลังไม่ได้นะทางด้านคุณลูกชายก็รู้สึกไม่พอใจมันเองก็เลยรีบเดินออกจากบ้านส่วนทางด้านนางเอกของเราก็รีบมาทำแผลพร้อมกับเปิดอันติไซนานเลยครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับแล้วนับจากวันนั้นนะครับเวลาที่ทางคุณเพื่อนออกไปทำงานพาร์ทไทม์พระเอกของเราก็จะเข้ามาหานางเอกแล้วพอถึงเวลาที่คุณลูกชายจะเลิกงานนางเอกของเราก็จะคอยบอกให้พระเอกของเรากลับบ้านแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ